เสียงดนตรีดังระรัว กองฟางโบกพริ้วไหวเข้าจังหวะ สัญญาณของเทศกาลใหญ่ประจำปี วันนี้ท้องถนนของกรุงปอโตโนโวถูกยึดครองโดยซังเบโต วิญญาณของผู้พิทักษ์ยามราตรีที่สถิตอยู่ในกองฟางตามความเชื่อของชาวเบนิน ขบวนพาเหรดประกอบด้วยซังเบโตหลากหลายรูปลักษณ์และสีสัน บางกองฟางหมุนคว้างอย่างรวดเร็วท่ามกลางเสียงปรบมือของผู้ชม ก่อนที่ผู้ทำพิธีจะยกกองฟางขึ้นเพื่อโชว์ให้เห็นว่าไม่มีใครอยู่ภายใน ชาวเบนินเชื่อกันว่าเป็นพลังของซังเบโตที่ขับเคลื่อนกองฟางให้เขยื้อนเคลื่อนที่
Jɔ amɔ vodun vodun ma gã gble kpɔn mi jɔ amɔ e ma gã gble kpɔn gbeɖegbe mi tɔgbo le si nu wɛ efo.
Mi ɖo no Benin ta mɛ amɔ ɖe zangbetɔ bi agunmɛ ɖe yɔ amɔ mɔ nu ye zangbetɔ di do si lɛ a amɔ mɔ zangbetɔ nɔ te bo bo ɖe nu ɖi disi dɔ mɔtɔn sur place. Nu ɖo Benin, nu ɖo mi si, nu ɖo mi si.
ทุกๆปีในวันที่ สิบ มกราคม รัฐบาลเบนินจะจัดงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าเทศกาลวูดู ประเพณีการเฉลิมฉลองทางจิตวิญญาณนานนับสัปดาห์ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในแอฟริกาตะวันตก เพราะสำหรับชาวเบนินแล้ว วูดูคือตัวตนและรากเหง้า ผู้คนส่วนใหญ่รู้จักวูดูในฐานะไสยศาสตร์มนต์ดำจากภาพจำของสื่อต่างๆ แต่อันที่จริงแล้วพิธีกรรมเอาเข็มปักตุ๊กตาพร้อมร่ายคาถาสาปแช่งนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น วูดูเป็นทั้งความเชื่อศาสนาวัฒนธรรมไปจนถึงการแพทย์แผนโบราณ ก่อนการมาถึงของชาติอาณานิคม ผู้คนในแอฟริกาตะวันตกที่ครอบคลุมตั้งแต่เบนิน โตโก กานา และไนจีเรีย ล้วนนับถือเทพเจ้าวูดูที่มีหลายร้อยองค์ ผู้ศรัทธาเหล่านี้วิงวอนขอให้พืชผลเจริญงอกงาม ทำพิธีกรรมบูชายัญเมื่อถึงวันสำคัญ ติดต่อสื่อสารกับวิญญาณบรรพบุรุษผ่านนักบวช อวยพรหรือสาปแช่งให้ได้ตามความต้องการ รักษาด้วยพืชสมุนไพรและมนต์คาถายามเจ็บป่วย ทั้งหมดคือวูดู วิถีชีวิตของชาวแอฟริกาตะวันตก
On sait bien qu'il y a beaucoup de gens qui disent que Vaudou n'est pas bon. Moi, moi, je sais que Vaudou là, il est très, très bon. Pas Vaudou là, il fait, il fait des bien choses, il fait des bonnes choses quoi. Vous voyez, non? Elle fait telle bonne chose. Pas si tu as cœur ouvert là, elle dit, va chez lui, dit, demande quelque chose là, il te donne ça. Ça, c'est forcé. C'est comme l'église, c'est notre église là. Vous voyez?
จากท้องถนนสู่ลานทำพิธี วันนี้มีผู้ชมชาวต่างชาติปะปนอยู่ด้วย ปัจจุบันเทศกาลวูดูกลายมาเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดของประเทศ ชาวเบนินจำนวนมากมายผันตัวมาเป็นไกด์ท้องถิ่น พาคนแปลกหน้าเยี่ยมชมการเฉลิมฉลองแปลกตา วูดูกลับมาผงาดขึ้นอีกครั้ง หลังที่ผ่านมาพิธีกรรมเหล่านี้ต้องทำอย่างหลบซ่อน ย้อนกลับไปเมื่อร้อยปีก่อนในช่วงที่เบนินตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส พิธีกรรมวูดูถูกห้ามเนื่องจากขัดกับศาสนาคริสต์ ข้ามเวลามาทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เบนินได้รับเอกราช แต่ภายใต้รัฐบาลทหารของประธานาธิบดีมาติเยอเกเรกูที่ปกครองแบบสังคมนิยมตามโซเวียตในเวลานั้นการนับถือวูดูถูกแบน กว่าวิถีความเชื่อดั้งเดิมนี้จะได้รับอิสระอีกครั้งก็ล่วงเข้าสู่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในสมัยของนิเชฟรอโซกรัวผู้นำประเทศคนถัดมา
Au Bénin, nous avons plusieurs sortes de vaudous. Nous avons des vaudous qui donnent la richesse. Il y a des vaudous, bon, quand tu as un enfant qui est malade ou bien un parent qui est malade, en tout cas, quand tu lui demandes quelque chose, c'est ça qu'il te donne en réalité. Mais il y en a qui pensent que le vaudou, ça agit seulement sur le plan négatif. Je trouve que c'est très faux.
เบนินเป็นต้นกำเนิดของวูดูก็จริงแต่ปัจจุบันพิธีกรรมความเชื่อไม่ได้ปรากฏแค่ที่นี่ ในยุคล่าอาณานิคมชาวยุโรปกวาดต้อนทาสชาวแอฟริกันจำนวนมากไปยังทวีปอเมริกาบังคับให้ทำงานในเรือกสวนไร่นาของโลกใหม่ที่พวกเขาค้นพบ วูดูเดินทางไปด้วยและที่เฮติมันเติบโตจนมีวิถีของตนเองเช่นกัน นี่คือบรรยากาศของเทศกาลเฉลิมฉลองวันแห่งความตายในเฮติเกิดขึ้นทุกๆวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหลังวันฮาโลวีน ชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่สุสานเพื่อถวายเครื่องเซ่นแด่ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับด้วยการรินรสกาแฟและแอลกอฮอล์ เสร็จสิ้นจากพิธีกรรมบรรยากาศเปลี่ยนมาเป็นความครื้นเครงบรรดาผู้ร่วมงานพากันเต้นรำเสียงกลองเสียงดนตรีดังกระหึ่มขึ้นภายในสุสาน ภาพความสนุกสนานนี้ดูขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงกับในหลายวัฒนธรรมที่การรำลึกถึงผู้เสียชีวิตมักเป็นไปอย่างสำรวมและสงบ แต่สำหรับวูดูแล้วนี่คือวัฒนธรรมของพวกเขา นักวิชาการยังไม่ทราบแน่ชัดว่าวูดูถือกำเนิดขึ้นได้อย่างไรแต่เชื่อกันว่าต้นตอความเชื่อในเรื่องจิตวิญญาณและภูตผีของชาวแอฟริกานี้สืบย้อนไปได้ไกลถึงเมื่อหมื่นปีก่อน วันนี้สายธารแห่งความเชื่อยังคงสืบทอด มันปรับตัวเข้ากับโลกสมัยใหม่เช่นเดียวกันกับความเชื่ออื่นๆที่เมืองโกโตนูทางตอนใต้ของเบนินนักบวชชาววูดูบรรจงทำพิธีดั่งเช่นที่ทำมาทุกวัน ที่สำนักนี้พวกเขาเชื่อกันว่าชัยชนะของทีมฟุตบอลเบนินระหว่างการแข่งขันกับทีมโมร็อกโกในแอฟริกาเนชั่นคัพเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเป็นผลมาจากพลังของวูดู
Donc, euh, nous avions démarré depuis, euh, depuis près de quatre-vingt-dix jours des séries de prières, de bénédictions à l'endroit.
แอฟริกาเนชั่นคัพคือการแข่งขันฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา และที่ผ่านมาเบนินไม่ใช่ชาติที่เก่งกาจนักในสนามนี้ ดังนั้นชัยชนะเล็กๆในรอบเก็บแต้มจึงมีความหมายอย่างมาก และผู้คนจำนวนหนึ่งเองก็เชื่อว่าเป็นพลังที่มองไม่เห็นที่คอยช่วย
En tant que croyant de, de la tradition, je dirais que les, les prières et les sacrifices ont au moins un, un effet positif en, en endroit des écureuils. Sinon, il faut reconnaître aussi que et, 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 le jeu des, des, de l'équipe a changé, vraiment.
มากกว่าเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ วูดูยังถูกใช้เป็นนโยบาย ข้ามออกจากเมืองไปยังชายฝั่ง ชาวบ้านวางกองฟางขนาดใหญ่ไว้ตามจุดต่างๆของป่าชายเลน ด้วยความหวังว่าหากผู้คนหวาดกลัวซังเบโต การตัดไม้ทำลายป่าก็จะน้อยลง เป็นยุทธวิธีหนึ่งในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยอาศัยความเชื่อ เรียกได้ว่าที่เบนิน วูดูอยู่ในทุกจังหวะชีวิตของผู้คน มันอยู่ก่อนการมาถึงของศาสนาคริสต์และอิสลามแต่หลังผ่านกาลเวลาอันยาวนาน วันนี้จำนวนผู้นับถือวูดูกลับกลายมาเป็นส่วนน้อยของทวีป
Il faut prendre l'histoire. Les vaudous existaient déjà avant que le christianisme ne vienne. C'est donc dès le départ que le christianisme a appris à cohabiter avec les vaudous et les vaudous avec le christianisme.
ข้อมูลสำมะโนประชากรเบนินในปี สองพันสิบสาม มีชาวเบนินนับถือวูดูราวร้อยละสิบเอ็ด นับถือคริสต์ร้อยละสี่สิบแปด และนับถืออิสลามอีกร้อยละสามสิบ ส่วนในระดับทวีป จำนวนผู้นับถือวูดูมีราว สามสิบ ล้านคน หรือคิดเป็นสัดส่วนเพียงร้อยละ สองจุดห้า แม้กระนั้นหลังการฟื้นฟูขึ้นใหม่ ในแอฟริกาตะวันตกมีคนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งโอบรับความเชื่อนี้ แม้ไม่รุ่งเรืองเช่นอดีต แต่ปัจจุบันวิถีเก่าแก่นี้กำลังเติบโตขึ้นทีละน้อยหากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ